คนิคในการทำบุญของดรีม ดรีมก็จะทำแบบนี้ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะดรีมตื่นเช้าขึ้นมาใส่บาตรทุกวันนะคะ เพราะว่าเราก็อยากทำบุญสะสมบุญนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าบางทีเราไม่สะดวกเนาะดรีมก็เลยเดี๋ยวทำแบบนี้แล้วกัน แล้วก็เคยเห็นคลิปของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็แนะนำนะคะว่าทำแบบนี้อ่ะก็แปลว่าเรามาถูกทางก็
ช่องดรีมแอนพาไปสวัสดีทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ดรีมนะคะ จะพาทุกคนมาทำบุญง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านหรือที่ที่เราอยู่นะคะ ทุกคนขาง่ายๆมากๆเลย แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ทุกคนขาฝากทุกคนกดติดตาม กดถูกใจและกดกระดิ่งให้ดรีมหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ไปชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคลิปนี้จ้าคลิปนี้จักสิเว้าภาษาไทยหรือภาษาอีสานอ่ะเดี๋ยวปนกันนะคะ คลิปนี้ค่ะดรีมจะพาทุกคนมาทำบุญนะคะสำหรับใครที่ชอบทำบุญแต่ว่าไม่สะดวกในการที่จะตื่นขึ้นมาตอนเช้า เพราะอาจจะมีภารกิจหรืออาจจะแบบทำงานดึกแล้วตื่นสายเนาะทุกคนขาคลิปนี้นะคะดรีมจะพามาทำบุญง่ายๆด้วยตัวของเราเองนะคะ เพียงแค่เราห้องพระเข้าห้องพระบ้านเราหรือเป็นหิ้งพระนะคะแล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเตรียมเงินนิดหน่อยตามกำลังของเราค่ะ ไม่ว่าจะ 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาทตามกำลังของเรา ก็คือในสิ่งที่ดรีมจะอธิบายก็คือนะคะ ก็คือเราเก็บเงินทำบุญนะคะ อาจจะหากระปุกออมสินหรือเป็นซื้อเป็นเหมือนบาทใช่ไหมคะ บาทเล็กๆหย่อนใส่เคยเห็นใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราก็คือเก็บไว้กล้องไหนเอ่ย กล้องอยู่ตรงนี้เนาะไม่ต้องมองหน้าจอใช่ไหมคะขออภัยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำคลิปค่ะ ก็คือเราก็จะเก็บเงินนะคะอธิษฐานเนาะในทุกๆวันทุกๆเช้า เราจะเหมือนเราได้ทำบุญทุกวันเลย แล้วเราก็อธิษฐานเก็บไว้ เก็บไว้วันไหนที่เราหยุดงาน วันไหนที่เราสะดวก เราก็สามารถนำเงินนี้ไปทำบุญได้ เราจะมีความสบายใจเหมือนเราได้ทำบุญทุกวันนะคะอ่ะวันนี้มาทำบุญด้วยกันกับดรีมนะคะ ทุกคนค่ะอธิษฐานง่ายๆกันเลยค่ะ ตั้งนะโม3จบแล้วก็อธิษฐานง่ายๆกันเลยนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ดรีมจะเก็บเป็น2ส่วนนะคะ เพราะว่าดรีมตั้งใจจะทำบุญกฐินเนาะกับแม่อยู่หน้าบ้านนะคะ แกจะทำบุญกฐินนะคะ ดรีมก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอันนี้ก็จะทำบุญที่ตั้งใจว่าจะทำบุญที่วัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ค่ะ ดรีมก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยค่ะ ตามกำลังตามสะดวกนะคะ ก็เก็บมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ ก็นี่แหละค่ะที่ดรีมทำเกือบทุกวันเนาะ บางวันเราอาจจะไม่สะดวกที่จะเก็บทำบุญก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็สามารถอนุโมทนาบุญกับใครที่เราเห็นเขาทำบุญนะคะ เพราะว่าความสุขเนาะทุกคนค่ะ อยู่ด้วยบุญอยู่ด้วยกุศลเนาะค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะคือรักษาจิตใจ บางทีดรีมก็ยังแบบทำไม่ได้ในการรักษาจิตใจนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็พยายามถือว่าเราพยายามทำค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าในการทำบุญเทคนิคในการทำบุญของดรีม ดรีมก็จะทำแบบนี้ เพราะว่าแต่ก่อนน่ะดรีมตื่นเช้าขึ้นมาใส่บาตรทุกวันนะคะ เพราะว่าเราก็อยากทำบุญสะสมบุญนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าบางทีเราไม่สะดวกเนาะ ดรีมก็เลยเดี๋ยวทำแบบนี้แล้วกัน แล้วก็เคยเห็นคลิปของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็แนะนำนะคะว่าทำแบบนี้อ่ะก็แปลว่าเรามาถูกทางก็มาแชร์เทคนิคนะคะ หรือว่าเป็นทิปของการทำบุญเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาทำบุญง่ายๆด้วยตัวเองณสถานที่ที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องหรือสถานที่ต่างๆนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ แล้วก็ในการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีๆของทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่รู้จะมองอะไร เพราะว่าอันนี้มันเป็นหน้าจอเนาะ เพราะว่าเริ่มทำแล้วก็อันนี้เป็นกล้องน่าจะมองตรงนี้หรือเปล่าถ้ามีคำติชมสามารถติชมได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ